รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักขูกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันเช่นเคย แดง เอ ไอ ขาวเป็นผู้เล่น PlayOK แต้มพันห้ากว่าครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเกมบุกในกระดานนี้ พร้อมๆกันเลยครับว่าจะดุเดือดแค่ไหนครับ เปิดขึ้นมาแล้วสำหรับเบี้ยหน้าเม็ด มาคู่นี้ จะใช้โครงสร้างหมากแบบไหนครับ กินตัดเลยครับ เอ ไอ โอ้โห มาแบบนักเลงเลยในกระดานนี้ จังหวะนี้ อ่ะ เสียบริม กินเลยครับ ใช้เรือกิน อืม เอาครับ โจมตี ปีกซ้าย ปีกขวา จะเสียหลักหรือเปล่าสำหรับคู่ต่อสู้ อืม ไล่เรือ เรือมา ถอยมาตำแหน่งนี้ อ่า ถอยไม่สุดซะด้วย อ่า เอาครับ ไล่บี้ ดูครับ ดูแต้มเรือสวยๆครับ จังหวะนี้ อ่ะ เดินขุน เอ ไอ กินฉกเข้าไป ใช้ม้า ฟาดเข้ามา เติมโคน โอ้โห แต้มนี้ อ่ะ กินครับ อือหือ ม้าติดกับดักหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ช็อตนี้ครับ อ่ะ แลกกัน ดุเดือดครับ จับเรือ โอ้โห กระโดดขึ้นหลังม้าเลย แหม ร้ายจริงๆ เอายังไงดีเนี่ย ผู้เล่นไปโอเค ช็อตนี้ อือหือ อ่ะ สวนครับ ตีโต้ กินม้าก่อนละกัน อ่ะ แล้วก็กินโคน เอาสิ เอาสิ มีอะไรครับ เดี๋ยวดูกัน ไม่ธรรมดาครับ พันห้าคนนี้ครับ เดินโคนหลบ เอ ไอ จับเรือผม กดโคนเลย ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ ดูนะครับผมนะ จับม้า ฟาดเข้าไปทีหนึ่ง ไปไหนดี อ่ะ เลี้ยวมานี่ จับม้าฟาดอีกทีหนึ่งโอ้โหเรือ เรือมองซ้ายมองขวาไม่ได้ดิอะถอยได้อยู่ โอ้โห แม่โดนแต้มนี้เข้าไปครับผม เปี้ยงเขาให้โอ้โหลุกไปทีหนึ่งอ่ะก็ใช้เรือกินไง เอ ไอ โอ้โห เอ ไอ ถ้าจะบ้าเอามาแลกเม็ดอือหือเอาครับ ยังไม่สุดครับช็อตนี้กิน อือหือ ดูครับ <laughs> ดุเดือดจริงๆครับ เอ ไอ โหมดบ้าคลั่ง เอาละกินโคนลุกเข้าไป ช็อตนี้ ใช้ม้าปิด จับม้าผมอ่าโอ้โหทำไงดีแก้ยังไงอ่ะยังเหนียวอยู่ครับเรือผูก ยืดเรือนิดนึง ไล่ม้ากลับไม่กลับไม่กลับครับโอ้โห แลกเลย ใช้เรือกินเอาไหม เอ ไอ โอ้โห เอ ไอ บอกไม่เอาครับเอาฟรีดีกว่าครับผม อ่ะลูก โยกหลบ ส่งกำลังใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับคนนี้ เถียงทุกคำเหมือนกัน แต่โครงสร้างหมากฝั่งสีแดงนี่สวยกว่าครับ โอ้โห จะ บุกยังไง โดนจับกดน้ำ ไม่สนครับจับหงายบี้ให้ได้ ดูครับเติมโคนไปอีกโอ้โหเนี่ยครับตัวปัญหาแล้วโคนแดง ต้องถอยครับ สู้โคนไม่ได้ครับ เอ ไอ จับโคนกระซวกไส้เข้าไป กินเลยครับผมอ่าช็อตนี้ โอ้โหถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำยังไงดีเนี่ย อ่าก็มีสอง choice ครับจะกินโคนหรือจะกินเรือแน่นอนครับเราก็ต้องกินเรือครับผม ลุกไปทีหนึ่ง มอบตัวเลยครับผมคู่ต่อสู้ไม่ไหวครับอืมโดน เอ ไอ ปั่นประสาทครับสำหรับในกระดานนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกันแล้วก็เพื่อความสนุกบันเทิงกันครับ ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามพบกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน